และในวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นเทปที่ผมเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับ นอกจากตัว Action Figure ที่สเกลค่อนข้างอลังการแล้วนะครับผมตัวกล่องเองเนี่ยก็มีสเกลที่ค่อนข้างอลังการเหมือนกันนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัว Action Figure ค่อนข้างตัวใหญ่มากเลยนะครับผมแต่อาจจะยังมีบางจุดที่อาจจะยังค่อนข้างขัดใจผมนิดนึงนะครับนั่นก็คือในส่วนงานปั้นหรือว่างานดีไซน์ในส่วนของหัวแล้วก็ลำคอของตัว Action Figure นะครับ
Let's go.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bear Toy Review และในวันนี้นะครับผมถือว่าเป็นเทปที่ผมเนี่ยภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะครับ กับการรีวิว S H Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version นะครับ เรียกได้ว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะครับผมสเกลค่อนข้างอลังการมากๆเลยนะครับ นี่นับได้ว่าเป็นครั้งที่ สอง แล้วนะครับผมที่ Line S H Monsterarts ได้มีการปล่อยตัว Action Figure King Ghidorah สองพันสิบเก้า นะครับ โดยตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า ที่วางจำหน่ายไปเมื่อช่วงปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ สองพันยี่สิบ นะครับผม และตอนนี้ S Monsterarts ก็ได้ปล่อยตัวเวอร์ชันที่ สอง มาแล้วนะครับผมนั่นคือตัว Special Color Version นะครับ ก็จะเป็นตัว Action Figure S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า ที่มีการลงสีใหม่นะครับผมเป็นสี Metallic Gold ที่ค่อนข้างสวยงามแล้วก็อร่ามตามากๆเลยนะครับ นอกจากตัว Action Figure ที่สเกลค่อนข้างอลังการแล้วนะครับผมตัวกล่องเองเนี่ยก็มีสเกลที่ค่อนข้างอลังการเหมือนกันนะครับ เรียกได้ว่าดีไซน์ของตัวกล่องเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านหลังด้านข้างหรือว่าด้านบนเนี่ยตัวกล่องดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากๆเลย มีการใช้สีโทนเดียวกันกับตัว Action Figure นะครับนั่นคือสี Metallic Gold หรือว่าสีทองที่มันจะเป็นทองอร่ามอร่ามเป็นทองเข้มๆนะครับซึ่งคุณผู้ชมก็น่าจะได้เห็นภาพของตัวกล่องแบบเต็มๆตากันไปแล้วนะครับกับคลิป Bear Toy Unboxing ที่ผมได้ลงไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้รับชมเนี่ยผมจะขึ้นตัว ไอ ไว้ให้ด้านบนมุมขวามือนะครับผมได้ถ่ายทุกจุดและก็ถ่ายทุกมุมแล้วนะครับและผมก็การันตีได้เลยว่ามันเป็นกล่อง Action Figure ที่ค่อนข้างสวยงามจริงๆนะครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ตัว Action Figure สวยๆ แบบนี้ไปครอบครอง เพื่ออยู่ในคอลเลกชันสะสมของตัวเองเนี่ย ผมก็ต้องขอแนะนำเลยนะครับ กับร้าน Toy Select นะครับ สามารถสั่งซื้อสินค้าหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวสินค้าได้ทาง Facebook Fanpage Toy Select นะครับ LINE at Toy Select หรือที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด แปด สอง เจ็ด เจ็ด สอง นะครับ หรือสำหรับใครที่อยากจะไปเลือกชมสินค้าหน้าร้าน อยากจะไปเยี่ยมชมบรรยากาศภายในร้านเนี่ย ก็สามารถไปได้เลยนะครับ ที่ห้างเมก้าพลาซ่าสะพานเหล็กนะครับ ทางร้าน Toy Select เนี่ยจะอยู่ชั้น สาม โซน B หมายเลขบล็อกที่ B สามสี่หนึ่ง นะครับ เรียกได้ว่ามี Action Figure และก็ของเล่นของสะสมอีกมากมาย ให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกซื้อเลือกสรรเป็นเจ้าของกันเลยนะครับ และแน่นอนเลยว่าตอนนี้ S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยก็มีสินค้าเข้ามาที่ร้านแล้วนะครับผมใครที่สนใจอยากจะได้ตัว Action Figure King Ghidorah สวยๆ แบบนี้ไปไว้ในครอบครองเนี่ยต้องรีบติดต่อไปเลยนะครับ เพราะผมก็ไม่ทราบนะว่าทางร้าน Toy Select เนี่ยจะมีสินค้าเข้ามาเยอะไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าหมดแล้วอาจจะหมดเลยก็ได้นะ ใครที่สนใจอยากจะมี Action Figure S H Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยก็ต้องรีบติดต่อไปเลยนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยเรียกได้ว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะครับ บวกกับตัวกล่องแล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่ผมวางไปนะคือบังผมมิดเลยนะ บังผมแทบมิดเลยนะครับ ผมเลยต้องเอากล่องออกไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เห็นหน้าเห็นตากันนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยมีความโดดเด่นอยู่ที่สีนะครับ เรียกได้ว่า S Monsterarts เนี่ยเลือกใช้สีที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ นั่นคือสี Metallic Gold นะ เดี๋ยวที่ผมบอกไปว่ามันจะเป็นสีทองที่ค่อนข้างเข้มแต่มีความอร่ามนะครับ ซึ่งมันเข้ากับตัว S Monsterarts King Ghidorah มากๆเลยนะครับ จากสีเดิมของตัว Action Figure นะครับในเวอร์ชันแรกที่มันจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะครับผม แต่ว่าตัว S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยจะมีสีที่ค่อนข้างสว่างกว่านิดนึงนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการเลือกใช้สีที่ดี แล้วก็ทำให้ตัว Action Figure เนี่ยดูมีมิติมากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ผมให้ผ่านเลยนะเรื่องสีนะครับ ในส่วนของงานปั้นนะครับ อาจจะมีบางจุดที่ผมอาจจะเคยพูดไปในหลาย ๆ คลิปหรือว่าในหลายรายการนะครับ ว่าผมอาจจะไม่ค่อยปลื้มในส่วนของดีไซน์หัวสักเท่าไหร่ แต่พอผมได้ตัว Action Figure มาแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าในส่วนของหัวเนี่ยอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่ผมคิดนะครับ มันอาจจะเป็นการตั้งทัศนคติที่อาจจะผิดๆของผมนะ ตัว Action Figure เนี่ยเรียกได้ว่างานปั้นก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่ว่าในส่วนของภาพรวมต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของงานปั้นนะ ตัว Action Figure ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ขนาดตัวของตัว Action Figure กันนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าตัว Action Figure ค่อนข้างตัวใหญ่มากเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสเกลอลังการมากๆเลยนะครับ อาจจะตัวใหญ่กว่า S H Monsterarts Rathalos ที่ผมเคยรีวิวไปด้วยนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยจะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เซนติเมตรนะครับ ถ้านับจากส่วนล่างสุดของลำตัวจนถึงปลายหัวนะครับ ผมจะอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตรจนถึง สามสิบ เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราวัดจากส่วนล่างสุดของลำตัวจนถึงในส่วนของปลายปีกนะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ หรือ สามสิบสอง เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าความสูงค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับผมถือได้ว่าเป็น S.H. Monsterarts ที่มีความสูงที่สูงที่สุดเท่าที่ผมเคยรีวิวแล้วนะครับ โดยตัวล่าสุดก็จะเป็น S.H. Monsterarts Mecha Godzilla สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวนั้นมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า เซนติเมตรนะครับผม แต่ S.H. Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version นะครับ จะมีขนาดตัวอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ หรือ สามสิบสาม เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าตัวค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยมีความยาวตั้งแต่ส่วนหน้าสุดของลำตัวจนถึงปลายหางเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับผม เรียกได้ว่าในส่วนของหางเองก็ค่อนข้างยาวอยู่พอสมควรนะครับ อาจจะไม่ได้ยาวเท่า S.H. Monsterarts Godzilla Ultima หรือว่า Mecha Godzilla นะครับ แต่ก็ยังมีความยาวเทียบเท่ากับ S.H. Monsterarts Godzilla ทั่วไปเลยนะครับ แต่จุดที่เป็นไฮไลท์หลักๆเลยนะครับผมไม่ใช่ส่วนสูงหรือว่าความยาวในส่วนของลำตัวนะครับ แต่เป็นวงกว้างของปีกของตัว Action Figure นะครับ โดย S.H. Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยมีความกว้างแต่ปีกฝั่งหนึ่งจนถึงอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบ เซนติเมตรเลยนะครับ เรียกได้ว่ากว้างมากๆ แล้วก็วงปีกค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยสเกลอลังการจริงๆนะครับผมเรียกได้ว่าผมค่อนข้างตกใจมากเลยกับสเกลของตัว Action Figure นะครับ เพราะว่าผมไม่เคยรีวิว Action Figure ที่มีสเกลใหญ่ขนาดนี้นะครับผมถ้าไม่นับตัวพวกงานประกอบอย่างพวก Mecha Godzilla Lego นะครับผมอันนั้นถ้าเกิดไม่นับนะ นี่เป็นตัว Action Figure ตัวแรกของผมเลยนะที่ตัวใหญ่ที่สุดนะครับผมแล้วก็ไม่ทราบนะว่าในอนาคตผมจะเจอ Action Figure ที่ตัวใหญ่กว่านี้หรือเปล่า ถือได้ว่าคลิปนี้เนี่ยค่อนข้างตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของจุดขยับหรือว่าข้อต่อของตัว Action Figure กันนะครับ ตัว Action Figure เนี่ยมีข้อต่ออยู่ประมาณ เก้า จุดหลักๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของหัว สาม หัวนะครับ ก็จะเป็นหัวละจุดนะ แล้วก็ในส่วนของปีก สอง ข้างนะครับ สอง จุด แล้วก็ในส่วนของขา สอง จุดนะครับ แล้วก็ในส่วนของหางที่มีถึง สอง หางเลยนะครับ ก็รวมเป็นทั้งหมด เก้า จุดหลักๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากในส่วนของหัวก่อนเลยนะครับผม ในส่วนของหัวตัว Action Figure นะครับ เราจะสามารถก้มหัวตัว Action ลงได้นะครับผม แล้วก็เงยหัวตัว Action Figure ขึ้นได้นะครับ หมุนคอไปทางซ้ายได้ หมุนคอไปทางขวาได้นะครับ ตัว Action Figure เนี่ยเราจะสามารถหมุนหัวตัว Action Figure ไปทางซ้ายได้ แล้วก็หมุนหัวไปทางขวาได้นะครับ สามารถอ้าปากตัว Action Figure ได้นะครับ แล้วข้อต่อในส่วนของหัวตัว Action Figure ทั้ง สาม หัวเนี่ยก็จะเหมือนกันเลยนะครับ เราจะสามารถขยับท่าทางในส่วนของหัวของตัว Action Figure หรือว่าในส่วนของคอของตัว Action Figure เนี่ยได้ค่อนข้างอิสระเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของปีกนะครับ ในส่วนของปีกเนี่ยอาจจะขยับได้ไม่มากนะครับ จะมีข้อต่ออยู่แค่จุดเดียวก็คือในส่วนของหัวไหล่นะครับ ในส่วนของหัวไหล่เนี่ยเราจะสามารถขยับหัวไหล่ตัว Action Figure ขึ้นได้แล้วก็ลงได้ ขยับไปทางซ้ายทางขวาได้นิดหน่อยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของขาตัว Action Figure นะครับ ในส่วนขาตัว Action Figure เนี่ยเราจะสามารถขยับขาตัว Action Figure ไปข้างหน้าได้นะครับ ขยับไปข้างหลังได้นะครับ ถ่างเท้าได้นิดนึงนะครับ แล้วก็ในส่วนของหัวเข่านะครับยังสามารถขยับหัวเข่าตัว Action Figure ได้ประมาณนึงนะครับ แล้วก็ขยับในส่วนของหน้าขาได้ด้วยนะครับ ในส่วนของข้อเท้าเรายังสามารถขยับในส่วนข้อเท้าได้ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของหางนะครับ ตัว Action Figure จะมีถึง สอง หางเลยนะครับผมเพราะว่าตัว King Ghidorah ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันไหน King Ghidorah จะมีอยู่ สอง หางนะครับเพราะฉะนั้นตัว Action Figure ก็จะต้องมี สอง หางนะครับผมในส่วนข้อต่อของตัว Action Figure ในส่วนของหางนะครับเราจะสามารถขยับหางขึ้นได้นะครับผมขยับหางลงได้นะครับ หมุนหางตัว Action Figure ไปทางซ้ายได้นะครับผมแล้วก็หมุนไปทางขวาได้นะครับและทั้งสองหางเนี่ยก็จะสามารถขยับได้เหมือนกันเลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดในส่วนของข้อต่อของตัว Action Figure นะครับ นอกจากในส่วนของข้อต่อของตัว Action Figure แล้วตัว Action Figure เนี่ยยังแถมในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับผมที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำให้ตัว Action Figure S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า เนี่ยสามารถยืนขึ้นได้นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของขาตั้งแล้วก็ตัวจับต่างๆนะครับ ในส่วนของขาตั้งแล้วก็ตัวจับต่างๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไม้ค้ำนะครับ สี่ ชิ้นนะครับ ขนาดละ สอง ชิ้นนะฮะ แล้วก็ในส่วนของตัวจับนะครับผม สอง ชิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวจับตรงกลางอีก หนึ่ง ชิ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของฐานที่มี สาม ขานะครับ ก็จะมีอยู่ สาม ชิ้นนะครับ รวมทั้งหมดก็จะเป็น เก้า ชิ้นนะครับ ที่จะช่วยทำให้ตัว Action Figure เนี่ยยืนได้นะครับผม เพราะว่าตัว Action Figure นะครับไม่สามารถยืนเองได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้ไม้ค้ำหรือว่าตัวอุปกรณ์ช่วยค้ำเนี่ยตัว Action Figure จะยืนไม่ได้นะครับ มันก็จะล้มลงนะครับ มันก็จะทำให้ตัว Action Figure เนี่ยเสียหายด้วยนะครับผมเรียกได้ว่าก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ S.H Monsterarts เขาได้ให้เรามาด้วยนะครับผม ในจุดของอุปกรณ์เสริมเนี่ยผมขอไม่นับรวมว่าเป็น Part Effect เสริมนะครับ เพราะว่า Part Effect เสริมเนี่ยจะเป็นในลักษณะของคลื่นพลังหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าจะเป็นในส่วนของหัวหรือว่ามือหรือว่าปีกอะไรเงี้ย อันนั้นผมจะเรียกว่า Part Effect เสริมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นฐานค้ำแบบนี้เนี่ยผมจะขอเรียกมันว่าอุปกรณ์นะครับผมจะไม่ใช่ Part Effect เสริมนะครับ ซึ่ง S.H Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยก็มีในส่วนของฐานมาให้นะครับผมรวมทั้งหมดแล้วก็ เก้า ชิ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิว S.H Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version ของผมในวันนี้ ผมหวังว่าจะเป็น Action Figure ที่ถูกใจคุณผู้ชมนะครับ ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่ผมได้รีวิว Action Figure ที่เป็น King Ghidorah นะครับ และตัวนี้เนี่ยก็เป็น S H Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า เวอร์ชันที่ สอง แล้วนะครับผมเป็น Special Color Version นะครับ โดยตัวเวอร์ชันแรกเนี่ยผมยังไม่เคยรีวิวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเนี่ยผมจะหยิบยกมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผมกับ S H Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า นะครับ วันนี้เนี่ยผมได้เอาตัวเวอร์ชันพิเศษมารีวิวนะครับผมเรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามนะครับ ภาพรวมของตัว Action Figure เนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างสวยงามแล้วก็ค่อนข้างถูกใจผมนะครับ อาจจะยังมีบางจุดที่อาจจะ ยังค่อนข้างขัดใจผมนิดนึงนะครับ นั่นก็คือในส่วนงานปั้นหรือว่างานดีไซน์ในส่วนของหัวแล้วก็ลำคอของตัว Action Figure นะครับ ที่มันอาจจะยังดูไม่ค่อยเหมือนกับตัวดีไซน์ของ King Ghidorah ที่อยู่ในภาพยนตร์ Godzilla King of the Monster นะครับเรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมอาจจะยังไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะครับ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยตัว Action Figure ก็ทำมาได้ดีนะครับ โดยเฉพาะการเลือกใช้สีของตัว Action Figure นะครับที่ใช้สีทอง Metallic Gold นะเรียกได้ว่าทำให้ตัว Action Figure เนี่ยดูมีมิติแล้วก็มีความสวยงามมากเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกเสียดายแล้วก็ยังไม่ประทับใจมากเท่าที่ควรนะครับผมนั่นก็คือ S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยเป็น S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า ตัวที่ สอง นะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยมีผลตอบรับหรือว่าคำวิจารณ์ที่ค่อนข้างไปทางแง่ลบนิดนึงนะครับ โดยคำวิจารณ์และก็ข้อติชมส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในส่วนของปีก แล้วก็ในส่วนของหัวแล้วก็ลำคอนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะว่า โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมก็อาจจะยังไม่ค่อยปลื้มกับดีไซน์ในส่วนของหัวแล้วก็ในส่วนของลำคอของตัว Action Figure สักเท่าไหร่นะครับ ซึ่งนักสะสมชาวต่างชาติ แล้วก็นักสะสมในประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีหลายคนที่ค่อนข้างไม่ค่อยปลื้มนะครับผมกับการดีไซน์ในส่วนของงานปั้นในส่วนของหัวแล้วก็ลำคอรวมถึงในส่วนของปีกนะครับที่ไม่มีอิริยาบถอื่นๆเลยนอกจากกางปีกนะครับและเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นตั้งแต่ตัว Action Figure S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า ตัวแรกนะครับและนี่เป็นตัวที่ สอง แล้วซึ่งทาง S Monsterarts ก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยนะครับผมเรียกได้ว่าเหมือนเอาตัวแรกมาแล้วก็ทำสีใหม่ให้เป็นสี Metallic Gold นะครับเรียกได้ว่าส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะครับกับการที่ S Monsterarts เนี่ยไม่ได้เพิ่มเติมแต่งในส่วนใดของตัว Action Figure เลยนะครับหรือแม้แต่การแก้ไขในส่วนของดีไซน์ตัว Action Figure นะฮะเรียกได้ว่าเหมือนกับตัวแรกเลยนะครับก็อาจจะรู้สึกผิดหวังนิดนึงนะฮะ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วของตัว Action Figure เนี่ยก็ถือว่าดีและก็สวยนะครับผมทั้งการลงสีแล้วก็ในส่วนของงานปั้นในภาพรวมนะครับ รวมถึงข้อต่อด้วยนะฮะ โดยเฉพาะการลงสีเนี่ยค่อนข้างถูกใจผมมากๆเลยนะครับ ผมกับการที่ S Monsterarts เลือกใช้สี Metallic Gold นะครับ สำหรับตัว Action Figure S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยผมขอให้คะแนนนะครับผมอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า คะแนนนะครับ เรียกได้ว่าเพราะภาพรวมของตัว Action Figure ที่สวยงามเนี่ยถึงได้คะแนน เจ็ดจุดห้า จากผมไปเลยนะครับผมภาพรวม Action Figure ดูสวยงามมากๆเลยนะฮะทั้งการลงสีนะครับผมหรือว่าข้อต่อต่างๆนะครับรวมถึงรายละเอียดในส่วนของงานปั้นที่บางจุดก็ค่อนข้างถูกใจผมนะครับผมทำให้ตัว Action Figure S Monsterarts King Ghidorah สองพันสิบเก้า Special Color Version เนี่ยได้คะแนน เจ็ดจุดห้า เต็ม สิบ จากผมไปเลยนะครับ และสำหรับครั้งหน้านะครับ ผมจะหยิบยกเอา Action Figure ตัวไหนงานไหนหรือว่าค่ายไหนเนี่ยมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกเนี่ยก็ต้องรอติดตามชมกันในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ